มาจ้ามื้อนี้มาโผล่อยู่ในอันป่าผักคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องบรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมหาแดดสิเป็นยาก็บ่มีจ้ะอากาศก็หนาวหนาวครั้งที่แล้วยายจิ๋วมาเก็บผักนี่ล่ะกลับไปอันปวดหัวก็สิเป็นไข้นี่ล่ะพี่น้องจังว่ายายจิ๋วบ่ได้เข้าป่าหลายมื้อนี่จ้ะบ่ได้มาหลายมื้อกับผักก็เริ่มใหญ่แล้วมื้อนี้สิมาเก็บเอาผักอันนี้ไปใส่ยำก่อนพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าผักอันอิหยังเกาะผักชีล้อมจ้ะผักชีล้อมกินสดก็ได้ต้มกินก็ได้จ้ะนี่มันสิกินนั่นคล้ายๆผักขึ้นฉ่ายนี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่แต่ว่ายายจิ๋วนั่นส่วนมากบ่ค่อยกินสดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดยำว่าซั่นบ่ได้ผักขึ้นฉ่ายมาแต่ในเมืองเนี่ยลักษณะมันก็สิเป็นกระเปาะอยู่ข้างล่างนี่นี่เนี่ยเป็นกระเปาะจังซี่จ้ะนี่แล้วอันก้านใบมันก็สิเป็นร่องตรงกลางจักหน่อยเนี่ยกำลังอ่อนๆกำลังแซ่บล่ะจ้ะพี่น้องนี่ซ้ำนี่อือใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่ก็สิได้มาหาเลือกเอาตั้งแต่อันยอดเหลื่อมๆมันตอนนี้ยอดได้ก็อ่อนจ้ะเก็บเอาโลดเดี๋ยวจิ๋วสิเอาไปใส่ยำก่อนมื้อนี้สิเฮ็ดยำคิดอยากกินยำวุ้นเส้นจ้ะเลยสิมาเก็บผักอันนี้ไปแทนผักขึ้นฉ่ายก่อนโอ้ยอ่อนซ้อนยอดเพิ่นเอาไปแกงอ่อมก็แซ่บจ้ะนี่ผักอันนี้มันอ่อนโอรั่วดีไหมพี่น้องยามเขาต้มแล้วเนาะยามต้มยามแกงแล้วนั่นจ้ะยอดเพิ่นก็สิเป็นอ่อนโอรั่วบ่มีบ่กินบ่ฉุนจ้ะเวลากินต้มเพิ่นน่ะนะบ่บ่ฉุนยายจิ๋วว่าบ่ฉุนเออถ้าแม่นอันกินดิบก็สิเป็นกลิ่นสิจักหน่อยกินก็สิอยากแห้งจักหน่อยแต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักกินดิบนั่นล่ะยายจิ๋วเคยเก็บไปกินดิบกับป่นแล้วก็แซ่บอยู่จ้ะแซ่บอยู่หันบ่กล้ากินหลายเนาะเพราะว่าส่วนมากยายจิ๋วก็สิต้มกินน่ะนะพี่น้องเออผักป่าส่วนมากเนาะก็สิต้มก็สิบ่ค่อยกล้ากินดิบปานใดมื้อนี้ก็บ่เอาหลายดอกจ้ะเอาไปกินกับยำไปอั่นใส่ยำวุ้นเส้นจักหน่อยแล้วก็สิไปกินเป็นผักกับแกล้มจักหน่อยหั่นล่ะคุณสามีเพิ่นบ่กินนำยายจิ๋วดอกผักอันนี้นั่นน่ะเออเพิ่นว่ายายจิ๋วกินไปทั่วทีปเพิ่นบ่มักกินนำเพิ่นบ่มักกินทั่วทีปเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่ายายจิ๋วนั่นซิมแล้วมันก็บ่เป็นหยังเนาะบ่ได้แพ้บ่ได้หยังนั่นนะก็เลยกินผักป่ามันก็กินได้อยู่ดอกพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นว่ามันกินบ่ได้เนาะเฮาก็ศึกษาเบิ่งซะก่อนอันใดมันกินได้เฮาก็จั่งกินอันใดกินบ่ได้เฮาก็อย่ากินอือแต่ว่าก็กินใหม่ๆก็ซิมซะก่อนอย่าอย่ากินหลายซิมเบิ่งซะก่อนบ่มีอาการกับบัดใหม่จั่งกินใหม่เออโอ้ยหลายเป็นตาหน่ายบ่อึดบ่อยากผักอันนี้ซาสิกินผักชีล้อมนั่นบ่อึดจ้ะบ่ต้องไปไสไกลดอกมีอ้อมแอ้มอยู่ทั่วไปนี่ล่ะนำทุ่งนำหยังนี่บ่อึดจ้ะแต่ว่าผักเสี้ยนฝรั่งบ่เกิดเด้อจ้ะปีนี้ผักเสี้ยนฝรั่งก็บ่ได้มีหลายดอกพี่น้องจ๋าแถวนี้นั่นมีอันต้นสองต้นนี่ล่ะเป็นพุ่มแต่ว่าหลังจากยายจิ๋วเก็บไปแล้วบ่เกิดอีกจักเที่ยจ้ะดับแนวไปเลยบ่ได้ขุดเอาต้นเอารากเพิ่นไปเด้พี่น้องแต่ว่ามันบ่เกิดเออตั้งแต่มานี่ได้เห็นผักเสี้ยนฝรั่งนั่นอยู่สองปีแล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็บ่เกิดจ้ะยายจิ๋วเก็บเก็บไปคั้นส้มเนาะสองกอแต่ว่าก็กอใหญ่อยู่จ้ะเก็บไปคั้นส้มปีรุ่นมาก็บ่ขึ้นจ้ะบ่ขึ้น อุ้ยมึงเนี่ยกำลังแซ่บๆได้ซ้ำนี่พี่น้องนี่ กำลังกินแซ่บๆเลยนี่อ่อนๆ มาเก็บผักก็บ่ได้ยากพี่น้องจ๋าโอ้ยว่าแต่อยากหิ้วกระตามาโลดจ้ะ บ่ได้ไปไสไกลบ่ได้อั่นขับรถขับลาไปอั่นในป่าในดงคือหมู่เพิ่นเพราะว่ายายจิ๋วอยู่นำป่าเนาะ ว่าแต่อยากก็หิ้วกระตาออกมาโลดจ้ะนี่ ย่างออกมานี่แม่นเบิดนี่ทงผักบ่มีผู้เก็บดอกจ้ะแถวนี้ มีแต่ยายจิ๋วนั่นล่ะหาเก็บกินอยู่นำหมู่นี่ จักหน่อยก็สิพุ่นน่ะป่าผักบุ้งฝรั่งเกิดก็สิไปอยู่นำป่าผักบุ้งฝรั่งพุ่นล่ะจ้ะ ไปเบิ่งแล้วครั้งที่แล้วมันกำลังออกหน่อ ก็บ่ทันยาวดอกเพราะว่ามันบ่ค่อยมีแดดพี่น้องจ๋าซ้ำเห็นนี่ล่ะนี่ แดดบ่ออก ผักมันก็บ่ใหญ่เนาะมันก็บ่ใหญ่ไว จังว่าผักในสวนยายจิ๋วบ่ไปบ่มาอยู่นั่นอากาศบ่อุ่นจ้ะ อากาศเย็น โอ้ยมึงเนี่ยเหลื่อมดีดีจ้ะนี่ตาแซ่บตาแซ่บ อืมว่าสิบ่เอาหลาย เก็บยามใดก็เก็บม่วนๆเก็บผัก จังว่าอั่นมื้อนี้อั่นคุณสามีเพิ่นสิไปหาหมู่เพิ่นเนาะอยู่อีกโซนทางหนึ่งพู้นล่ะโซนทางป่าผักกูดยายจิ๋วพู้นล่ะ บอกเพิ่นว่าเฒ่าๆเจ้าไปเจ้าก็ขับรถอั่น จอดเบิ่งป่าผักกูดให้ข้อยแหน่เด้อว่าซั่นดอกมันเกิดแล้วไป มันเกิดแล้วอาทิตย์หน้าข้อยสิไปหาเก็บผักกูด อืม อุ้ย จักสิเอายอดใดยอดใดก็เหลื่อมดีคือกันจ้ะ ยอดใดก็มีแต่ยอดเหลื่อมๆพี่น้องจ๋าเอ้ยอันซ้อน ขึ้นใหม่ๆ ผักออกใหม่มันก็อ่อนดีดีอือ ปานนั้นเพิ่นก็ยังเลือกอยู่จักเพิ่นเลือกหยังมีแต่ใบอ่อนๆก็ยังอยากเลือกอยู่เดะก็ยังว่าคนเนาะ <laughs> ยังว่ายายจิ๋วเนาะนั่นพู้นน่ะ เอ้ย ไปใส่ยำ ไปแทนผักขึ้นฉ่าย มื้อนี้ยายจิ๋วไปร้านเอเชียมาเด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้มีผักเข้าใหม่ มันสิเข้าใหม่ค่ำๆพู้นจ้ะยายจิ๋วไปนั่นบ่าย ประมาณบ่ายสองนี่ล่ะผักบ่ทันเข้าอยู่จ้ะก็เลยบ่ได้ บ่ได้ผักมา ว่าสิไปซื้อผักมาเฮ็ดยำนี่ล่ะ ได้แต่เครื่องยำมาบัดนี้ก็เลยสิมาหาผักป่าไปใส่เอาบัดนี้ สิเข้าไปอีกมื้ออื่นก็บ่แม่นแนวมันอยู่ไกลเนาะ ไปมื้อนี้แล้วมื้อใหม่ก็บ่ได้ไปไปอีกทีก็พู้นล่ะอาทิตย์หน้าพู้น ช่วงนี้ก็หาเก็บผักทดแทนไปก่อน กินผักป่าทดแทนกันไปบ่เป็นหยังผักป่าก็บ่ มีสารพิษแฮ่งได้กินฟรีๆพู้น รสชาติบ่ได้คือกันเป๊ะก็บ่เป็นหยังจ้ะใกล้เคียงกันอยู่ เอาเอาล่ะพี่น้องยายจิ๋วบ่เอาหลายดอกนี่ไปใส่ยำจักหน่อย ไปสิพาไปเบิ่งผักฟันสิงโตบัดนี้สิเก็บผักฟันสิงโตก่อน ว่าสิเก็บไปแกงเก็บไปบัดใดก็บ่ได้แกงจ้ะ กินเบิดก่อนเออ บ่ทันสิพอได้แกงจ้ะต้มกินก็เบิดแล้ว กินดีดีบ้านยายจิ๋วนั่นน่ะกินกันเฒ่าสองเฒ่าเด้อล่ะพ่อใหญ่ก็กินนำดีเออผักมันมีประโยชน์เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาหาเก็บโอ้เริ่มใหญ่แล้วจ้ะเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องจ๋าเนี่ย เริ่มกอใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวไปแกงเผ็ดจักหน่อยแกงเป็นแกงอันผักขี้เหล็กกันนะพี่น้องแกงคือแกงขี้เหล็กบ้านเฮานั่นแกงใส่กะทิ โอ้ย ตัดบัดได้กะมุนเนาะ บ่ได้กอใหญ่ๆคือหมู่เพิ่นเบิ่งเด้เนาะตัดออกมานี่เอ้ยกอใหญ่ๆคือหมู่เพิ่น มันก็มีอยู่ดอกกอใหญ่ๆนั่นแต่ว่ามันอยู่ใกล้ทางนี่จิ๋วก็บ่เก็บดอก ย้านเพิ่นนั่นเอาหมาเอาหยังมาจูง หมามาเหี่ยวใส่ยายจิ๋วก็เลยเข้ามาในนี่ โอ้ยนี่ใหญ่แล้วเด้อพี่น้องจ๋านี่จักหน่อยก็สิออกดอกเต็มทุ่งแล้วเด้นี่ ถ้ายายจิ๋วบ่มาเก็บจักอาทิตย์นี่บ่ออกดอกโลดแล้วนี่เบิ่งทรงนี่นี่ เริ่มอยากใหญ่แล้วนี่โอ้ย นี่เริ่มสิเป็นจุ่มดอกแล้วนี่เนี่ยนะเป็นสิเป็นซ้อมดอกแล้ว เฮ้ยนี่สิเป็นไว้แท้คนกินบ่ทันได้อิ่มอยู่ คนกำลังสิได้กิน มันมาออกดอกไว้แท้ รอบนี้สิตั้งใจสิเก็บไปแกงพี่น้อง มึงเนี่ยรอบที่แล้วว่าสิไปแกงว่าได้หลายเติบนั่น บ่ได้แกงจ้ะต้มกินสองรอบเบิดแล้ว ก็สิได้ต้มมันก็มีป่นมีแจ่วนั่นเนาะ ก็เลยเฮ็ดต้ม ต้มกินเป็นผัก ก็เบิดค่ากันบ่ได้แกงจ้ะนี่นี่นี่คนสิออกดอกแล้วพี่น้องนั่น นั่นเป็นซ้อมดอกขึ้นแล้ว เฮ้ยสิออกไว้หลาย ว่าแต่เพิ่นบ่แดดว่าตั้งแต่เพิ่นใหญ่บ่ไหวติ ยามใหญ่ก็ซัดดงๆขึ้น อืมพุ่นน่ะหากเพิ่น จิ๋วบ่เอาหากเด้อขี้คร้านไปอัน ขูดล้างทำความสะอาดพี่น้องจ๋า มันสอมือ ไปจะไปหายางเอากอสิใหญ่ๆจักหน่อยก่อนเนาะ นี่ ขุดบ่เลิกเพิ่นก็อัน ตัดตัดบ่ถูกจุดเพิ่นก็มุ่นอีกคือเก่าบ่ได้เป็นช่อเออจั่งซี้ก็ไคแน่นี่ ได้เป็นช่อจั่งซี้มันล้างง่ายจ้ะเนี่ย อุ้ยกอนี่ กอนี่มีจักกอจักเหงา อุ้ยกำลังอ่อนๆต้มอ่อนๆจั่งซี้ล่ะจั่งแซ่บ ต้มใบแก่หลายก็บ่แซ่บ ใบอ่อนจั่งบ่ขมแรงยายจิ๋วว่า เออ อุ้ย เก็บผักติ้วไปก็บ่ได้ซุปจ้ะพี่น้องไปใส่ต้มปลาแล้วก็กินกับป่นกินเป็นผัก กินเป็นสลัดก็เบิดคือกันจ้ะบ่ได้ซุปจ้ะ มื้อนี้ว่าสิเอาไปอีกอยู่ คือสิบ่ได้ซุปดอกพี่น้องจ๋าเออ เบิ่งทรงแล้ว คือสิได้เก็บกินเป็นสลัดก็เบิดล่ะ โอ้ยหนาวเย็นพี่น้องจ้าอากาศ อากาศเย็นจะออกมาจั่งซี้ก็น้ำมูกไหลอีกแล้ว ถ้าบ่ออกผักก็สิใหญ่หนีจาก เพราะว่า ย้านมันแก่เนาะ ก็เลยต้องออกมา หนาวก็มาจ้ะ โอ้ย นี่จะสิพาย่างไปเบิ่งทางอื่นนี่ดอก อุ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่นี่นี่นี่กอนี่ กอนี่ใหญ่ๆเบิ่งแหน่พุ่นพุ่น ป๊าด พุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะ อันเก็บผักบ่ได้ก็เอาแต่หญ้าไป <laughs> สิพยายามเก็บให้มันงามๆเกลี้ยงๆก่อน พุ่นน่ะเอากระต่ายใหญ่มาคือเก่าแล้วจ้ะ เนี่ยผักติ้วก็เริ่มใหญ่แล้วนี่บ่อึดจ้ะผักติ้ว เดี๋ยวผักติ้วจั่งเก็บทีหลังจ้ะบ่อึดดอก เอาผักฟันสิงโตก่อน โอ้ยน้ำมูกไหล นี่น่ะนี่อีกกอหนึ่ง สองต้นอยู่นำกัน ไปหาอีกบ่อนใหม่ก่อนเพิ่นว่า ว่าสิไปบ่อนใหม่ตาก็แนมมาเห็น เอ้ยกอนี่ล่ะกอใหญ่กว่าหมู่ นี่ถ้าเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่พู้น เอ้ย พู้นน่ะ นี่ใบเพิ่น กำลังแซ่บล่ะส่ำนี่ พู้น ว้าย นี่อีกกอหนึ่ง โอ้ยตัดก็บ่ถูกสูตรเพิ่นอีกละอื้อตัดลงบ่เลิกจ้ะมุ่นอีกคือเก่า นี่นี่แม่นเบิดแล้วจ้ะนี่ นี่ นี่ก็แม่นเพิ่นจ้ะ กำลังออกซ้อมดอกจั่งซี้ล่ะเฮ้ยสิแม่นเพิ่นเนาะ เราก็ออกมาก็สิออกซ้อมดอก ดอกเพิ่นก็กินได้เด้พี่น้องจ๋าบางคนเพิ่นก็ไปตากแห้งเฮ็ดชาเนาะแต่ว่ายายจิ๋วบ่ตากแห้งเด้อจ้ะแถวนี้บ่ค่อยมีแดดหาแดดยาก ยายจิ๋วไปชุบแป้งทอดกินแซ่บไปตะไนเออกินกับน้ำจิ้มไก่ เดี๋ยวมันออกดอกยายจิ๋วสิพามาเก็บ เก็บไปชุบแป้งทอดแซ่บจ้ะ เป็นเมนูกินเล่นเนาะ โอ้ย ขึ้นอยู่นอกข้างกอไม้นี่นะพี่น้องนี่ มาจ้ะมาอีกฝั่งหนึ่ง มาฝั่งเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ นี่มาย่างเบิ่งเหมืองทงนี่เพิ่นสิมีบ่ผักฟันสิงโต ไปจ้ะพี่น้องไปย่างหาเบิ่งนำกัน ฝั่งพุ่นมันบ่ทันใหญ่จ้ะ อุ้ยฝั่งนี้ก็สิพอๆกันนั่นล่ะนี่ฝั่งนี้เนี่ย บ่ทันใหญ่อยู่จ้ะ คือว่าล่ะเนาะก็บ่ไกลกัน บ่มีแดดมันก็บ่ใหญ่จ้ะ โอ้หลายอยู่ดอกพี่น้องจ้ามันหันบ่ทันใหญ่นั่น นี่ เพราะว่ายายจิ๋วจำได้ว่าซุปีนี่โอ้ยเบิดนี่นี่ถ้ามันออกดอกเนาะดอกฟันสิงโตเหลืองเต็มทงอยู่ บ่อึดเอาโลดจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้นมันก็สิบ่อึดคือกัน แต่ว่ามันหันออกซ่าแหน่จักหน่อยมันหนาวอากาศมันเย็น บ่ทันใหญ่จ้ะบ่ทันพอเก็บอยู่ อืมมีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ทันพอเก็บจ้ะ เอาพามาย่างชมบรรยากาศ นี่นะเป็นแม่น้ำหน้าหมู่บ้าน หน้าชุมชนเพิ่น หาใส่มองใส่หยังกันนี่ล่ะแม่น้ำนี่ล่ะจ้ะ ใส่มองตกปลานี่บ่แม่นว่าคนอื่นก็สิมาตกปลาได้ทั่วไปเด้อพี่น้องจ๋าบ่ได้อั่นตกได้ทั่วไปเด้อจ้ะ ผู้ใดที่บ่ได้มีบ้านมีอั่น เรือนมีบ้านพักอยู่แถวนี้นั่นสิมาตกทั่วไปบ่ได้จ้ะ ต้องผู้ใดสิตกปลาต้องเสียเงินจ้ะต้องจ่ายเงินให้หลวงเพิ่น จั่งสิตกได้จ้ะ บ่แม่นว่าสิหาได้ทั่วไปบ่แม่นเห็นน้ำเห็นอันนี้สิลงหาปลาโลดบ่แม่นจ้ะเพิ่นบ่ให้เนาะอยู่นี่กฎหมายเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดจั่งซั้นจ้ะ ผู้ใดสิตกปลาต้องจ่ายเงินจ้ะต้องเสียเงิน แต่ว่าถ้าเจ้าของบ้านอย่างพวกยายจิ๋วอย่างพวกอั่นเพื่อนบ้านเพิ่นนี่เพิ่นมีบ้านมีเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำนี่เพิ่นก็ทำมาหากินเพิ่นก็หาปลาได้จ้ะบ่ต้องเสียเงินเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นคนนอกเข้ามาแล้วสิมาหาปลานี่บ่ได้เด้อจ้ะ ต้องเสียเงิน ต้องจ่ายเงินบ่แม่นจ่ายให้เจ้าของที่เจ้าของบ้านนำหมู่นี่เด้จ่ายให้หลวงเพิ่นจ้ะ โอ้ยหนาวพี่น้องจ๋ายายจิ๋วก็สิกลับแล้วล่ะ พุ่นย่างไปก็บ่มีดอกมันบ่ใหญ่จ้ะนี่ โซนนี้บ่ใหญ่ โอ้ยภูเขาเนี่ยหาแดดก็บ่มีหมู่เจ้าว่าพุ่นเบิ่งเมฆ แนมบ่เห็นฮอดยอดเขา เมฆมันลอยต่ำจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋านี่บ่พอแกงคือเก่าแล้วนี่ไปต้มแล้วยุบลงก็บ่พอแกงจ้ะ สิได้เอาไปล้างต้มถิ่มไว้ก่อนมื้อใหม่จั่งสิมาเก็บเติมจ้ะมื้อนี้หนาว ไปจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าบ้านก่อนขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ